ไปเที่ยว KORAT กันเถิด จะนำเปิดละไปดูพิมาย พิมายละเขามีไทรงาม ไทรงามมีแต่งามใหญ่ๆ รากฝอยก็ห้อยระย้า เขาท่าน่าดูเจียนดอกเด น่าดูเจียนดอกเด เบื่อไทรก็ไปดูปราสาท ปราสาทหินอยู่พิมาย หินมีแต่ก้อนใหญ่ๆ สร้างไว้เทินกันมีตะพึด สูงใหญ่ละเป็นนาสายยืด น่างืดใจครันเจียนดอกเด